สวัสดีคนดู วันนี้ผมตื่นตอนเช้า แล้วผมเยี่ยวตอนเช้า ผมรู้สึกดีมาก ตัวผมก็เลยคลานกลับเข้าไปนอนใหม่ แล้วตื่นมาอีกทีตอนบ่ายสอง อ่ะพี่ครับพวกเราไม่ได้อยากรู้ Shut up ต่อจากนี้ต่างหากที่พวกนายเหล่าเด็กน้อยจะอยากรู้ว่าทำไมผมถึงต้องตื่นบ่ายสอง ผมตื่นเพราะเสียงกรี๊ดของเหล่าเด็กน้อย จากการเบียวระดับสูงสุดนะครับของ anime Solo Leveling ความเบียวนี้แน่นอนว่ามันจะถูกส่งต่อนะครับ แล้วก็ถูกนำมาสร้างเป็นเกมที่มีชื่อว่า Arise Crossover ต้องยอมรับกันตามตรงผมนั้นเป็นคนแก่แล้ว ตัวฉันนั้นตามการ์ตูนไม่ไหวหรอก และก็ไม่เคยดูด้วย Solo Leveling ไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินแต่โซโล่กีตาริง เป็นไง ฝีมือโซโล่กีตาร์กูสิบทับสิบเขาไล่ลงเวที ฮันแน่ มีแอนิเมชันด้วย เฮ้ยเจ๋ง ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ ผมรู้ตัวว่าถึงแม้ว่าผมนั้นจะไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ แต่อย่างน้อยๆ ผมพร้อมที่จะเรียนรู้ สิ่งแรกที่เกมนี้สอนผมเลยนะครับ ไม่ได้สอนวิธีการต่อสู้ แต่สอนเดินยังไงให้เหมือนนายแบบ นี่กูกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย กด Q เพื่อเป็นการ dash โอ้ my god แล้วผมกดวิ่งยังไงอะโอเค Control เพื่อเป็นการวิ่ง เอ็ม หนึ่ง เพื่อเป็นการ punch โอ้ว้าวซูนดู นายชื่ออะไรนะซูนดู <laughs> โอเค หลังจากที่เรานั้นไล่บูลลี่นะครับ คนที่ไม่มีทางสู้มาเป็นเวลา ห้า นาที เขาให้เราทำอะไรวะเนี่ย Destroy กับ Arise โอเค ผมต้องการ Arise เขา แล้ว เอ้ย เหมือนผมได้พวกมา หรือว่ายังไงอ่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยกูรู้อยู่นั่นจะกระทืบมึงให้ตาย กูพูดเลย มึงนะมึง เจอกูลำไทยเก๊กติดต่อกันเป็นเวลา ห้า นาทีหน่อยไหมมึงอ่ะ จบแล้วเพื่อน อืม เอาละ กด destroy หรือว่ากด arise ดี destroy อืมค่า เอ้า ไม่ได้ โอเคเรียบร้อย ผมได้มาแล้วนะครับหนึ่ง gem Where is my หนึ่ง gem เฮ้ยทำไมกูกินหญ้าวะ นี่กูไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกมเกมนี้ให้ตายเถอะ ผมอยากได้อาวุธว่ะ อาวุธราคาต่ำสุดนะครับแปดสิบ กูมีแปดบาท <laughs> คุณผู้ชมนี่มัน <laughs> มาก ผมผมว่าผมแย่แล้วสงสัยกูว่าคงต้องลำไทยเก๊กติดต่อกันหลายๆตัวหน่อยว่ะมันจบแล้วเพื่อน มึงเจอกูบูลลี่แบบฟรีๆ เป็นไงนะ เจอกูบูลลี่ฟรีๆ ดูดิของเขาเขาเป็น shadow อะหรือว่าบางทีผมต้องแบบชุบชีวิตเขาขึ้นมา E E Oh my god เหล่า shadow ของฉัน นี่ฉันไม่มี shadow เลย บ้าที่สุดบ้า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  เอาใหม่ E จงลุกขึ้นมา เยี่ยมมาแล้ว Shadow ตัวแรกกูมาแล้วคุณผู้ชม ผมกรี๊ดและตื่นเต้น Shadow ซุนดู damage ห้า โว้ซุนดูเจ้าพวกขี้แพ้นี่จะมาเป็นเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงผมโซโล่เขามายังไงอะหรือว่าผมต้องกดตัวนี้ก่อน B นี่มาแล้ว คราวนี้กูมีเพื่อนแล้วหนุ่มน้อยจัดการมัน เออ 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 แล้วผมเองก็ช่วยต่อยด้วย โอ้โหโหโหแม่งมึงเก่งกว่ากูอีก จงมาเป็นเพื่อนฉัน no คุณผู้ชมเขามึงจะหายไป เอาละทำการหลอย หลอยเจ้าหมอนี่เรียบร้อย จงลุกขึ้นมาเป็นเพื่อนฉัน เยี่ยม โอเค กูเล่นเป็นละ สิ่งที่ผมต้องทำในเกมนี้แหละคือการหาพรรคพวกนะครับ ที่เรานั้นเออตีเขาตาย ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียว ผมควรเติมซื้อของพวกนี้ไหม ซื้อเก็บเอาไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น XP คูณสองเอยหรือว่าอ่า cash คูณสองนี่ เดี๋ยวขอเติมซื้อเงินสดนะครับในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า Robux ก่อน คือผมอยากจะได้อาวุธ อันนี้ผมพูดจริง ผมอยากจะได้อาวุธ เอาละอาวุธชิ้นแรก โอ้ ดาบคู่มรณา yes เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ โคตรเจ๋ง เออ เออ โอ้โห ง่ายกว่าเดิมอ่ะ มานี่ มึงจงมาเป็นเพื่อนกูเลย กอนชีมึงตายกอนชี มึงเจอกู เพื่อน attack ลุม attack มาโน damage เข้าหลักหน่วย เออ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 โอเค เดี๋ยวผมต้องเอาหมอนี่นะ เป็นพวกเราก่อนเว้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตีบอสโอเคป่ะ คุณผู้ชม เรียบร้อย จงมาเป็นเพื่อนฉัน เพื่อนฉัน เพื่อนฉัน
No.
แม่งเอ้ย เพื่อนจัดการมัน เออ ต้องให้กูสั่งการน่ะ อืม เจอโอร่าเข้าไป เอ้ยพวกหนุ่มหน่อย อืม เดี๋ยวตัวเรามันมีเลเวลหรือเปล่า คือตัวที่มัน level up มันคือมันเป็นเพื่อนเราเหรอ หรือว่าเป็นใครที่ level up โอเค ผมได้ Shadow ตัวใหม่มาละกอนชี Look at this กอนชี What's up นั่นใครนะโอ้โหแอนเดอร์ทำไมเลือดเยอะจังวะ attack มัน เออ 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 โอ้ แย่แล้วไม่เข้าเลยคุณผู้ชม เอ้ย ไม่เข้าเลย เรา
Bye, have a great time.
เราเปลี่ยนตัวตีดีกว่าเพื่อน เปลี่ยนตัวตีก่อน คือแบบตัวเราต้องค่อยๆไต่เต้าใช่ไหมโอ้โห เลือดหมื่นหนึ่ง กูจะตีตายไหมเนี่ย อันนี้เลือดแปดพัน ตีไหวไหมวะ ถ้าเอาเจ้าหมอนี่มาเป็นพวกได้มันก็จะโอเคไงคุณผู้ชม ตีเกือบไหวนะครับ ต้องพูดว่าเกือบไหว ยินดีที่ได้เจอนะเพื่อน ชื่ออะไรไดเอก มันชื่อไดเอกเหรอ เอาละตายอะ ได้โปรด ช่วยตายหน่อย แล้วแกจงมาเป็นเพื่อนฉัน ฉันให้โอกาสที่แกจะมาเป็นเพื่อน
No.
Dude I hate you มาจงมาเป็นเพื่อนกูอีกหนึ่งรอบ ให้โอกาสแล้ว Yes Damage สิบสาม Rank E Yeah look at me now นะครับผมได้ทีมใหม่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่าผมทำยังไง damage ผมมันถึงจะแรงได้กว่านี้ Maybe enchant ไหม enchant weapon เหรอ เลือกดาบ โอ้โห ต้องใช้ gem หรือว่าผมต้องมี เก้า ticket แล้วกูจำเป็นที่ต้องมี common powder dust ด้วย ไม่มีหรอกนะ Shadow Upgrade Rank E ไหนกูอัปเกรดใครได้บ้าง อัปเกรดใครไม่ได้เลยนะครับแม่งไม่ขึ้นอะไรให้กูเลยด้วย เดี๋ยวเราเล่นไอ้เจ้าหมอนี่ก่อนคุณผู้ชม เพราะว่าเจ้าหมอนี่มันมีเลือดแบบ หนึ่งหมื่น นะครับ ถ้าเราไปตีบอสเลยอย่างเงี้ยแม่งมันไม่ไหวหรอก ยังไงยังไงก็ต้องหาเจ้าพวกเนี้ยมาเป็นเพื่อนเราก่อนเว้ย ได้โปรดเถอะได้โปรดได้โปรดได้โปรดจงมาเป็นเพื่อนฉัน F U dude F U เอาใหม่อีกทีก่อนที่ตัวผมนั้นจะหมดความอดทน Stop เกมนี้พยายามจะเปลี่ยนแปลงผมให้กลายเป็นปีศาจร้ายจากโลกอนาคต จงมาเป็นพวกกู เจ้าเทือเหมยเย่ผมไม่สนใจพวกแกแล้ว กูสนใจเจ้าหมอนี่ดีกว่า ชื่ออะไรว่าลองลองอินเลยแหละช่างแม่งก็เข้ามอน ขอเหอะนะ เออ จงมาเป็นพวกผม first try second try yes เกมนี้นะครับ คือคุณแม่งต้องมานั่งลุ้นเว้ย ว่าเฮ้ย มึงแม่งจะเป็นพวกกูหรือเปล่า โดยการสุ่ม อาร์ เอ็น จี rank E นะครับ damage ยี่สิบสอง ถือว่าดีกว่าเจ้าหมอนี่ เฮ้ย หรือว่ามันพอๆกันวะ นี่ damage แม่งพอๆกันเลยว่ะ ผมว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธว่ะ อาวุธผมแม่ง damage ไม่ค่อยได้เรื่องเลยอะ เปลี่ยนอาวุธก่อน ส่วนท่า V นะครับเป็นการแบบชักอาวุธออกมาอย่างเท่คุณผู้ชม ชักมาอย่างเท่ damage สามสิบเอ็ด log in มึงตัวใหญ่แล้วมึงอะมึงเจอกู เจอกูไล่ตบ Oh my god Oh my god โอ้ย พลังแบบสุดยอด ตะการตาคุณผู้ชม damage ไม่เข้า คือแบบพลังมึงตะการตาจริง แต่ damage คือไม่ได้เรื่องอ่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เออผมยำใหญ่ใส่ทุกอย่างใส่เจ้าหมอนี่นะครับ เกือบครึ่งชีวิต ตอนนี้มันใกล้ตายแล้ว สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือผมต้องมานั่งลุ้นว่าผมจะได้มันเป็นพวกหรือเปล่า เดี๋ยวดูนะ เรียบร้อย E Yes Oh my god กว่ากูจะได้มา มันแรงดีอะแรงดีเลเวลสี่ damage เพิ่มขึ้นมานิดนึง ให้ตายเด้อเกมนี้หลักๆนะครับ เราต้องพึ่งอยู่แต่กับไอตัวโคลนของเราอ่ะ ไม่ใช่ตัวโคลนเถอะไอตัวลูกน้องนะครับ ที่เราไปหามา บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดเนี่ย ขอร้องละจงมาเป็นลูกน้องฉัน ลูกน้อง ลูกน้อง โอเค จบละ เฮ้ยเฮ้ยว่าแต่แกเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอ้เลือดหนึ่งแสนว่ะ กูจะไหวไหมวะเนี่ย ดูแล้วไม่น่าไหวนะเนี่ย แต่มา ลองสู้ดูอาจจะต้องใช้เวลา โอเค ใช้เวลาประมาณครึ่งชีวิตเลยแหละอย่างเงี้ย เอ เอฟ เค แบบหนักๆ หนักกว่า Pet Simulator ผมคิดว่าเกมนี้มันควรจะมี damage คูณสองให้กับผม กว่ากูจะฆ่าได้แต่ละตัว แม่งโคตรนาน please
No.
เจ้จู่ๆผมก็รู้สึกหน้าแดงขึ้นมานะครับ แต่ไม่ใช่หน้าแดงเพราะว่าเขินอาย หน้าแดงเพราะว่าความโมโห โอเค ผมจะไม่จับไอตัวใหญ่แล้ว กูจะจับไอตัวที่มันน้อยๆก่อนแล้วกัน โอ้ what what the ทำไมเขามีมังกรด้วยวะแล้วทำไมกูไม่มีอะไรเลยอะ please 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 e e
Arise.
โอ้ ผมเกือบ rage quit นะครับ ถ้าเกิดมันจับไม่ได้รอบตะกี้ เฮ้ย แต่ตัวนี้ตีแรงนะเว้ย damage เจ็ดสิบแน่เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่า game pass ที่น่าจะช่วยผมจริงๆ น่าจะเป็น game pass อันนี้ ซึ่งมันแพงมาก ผมยอมรับว่าราคามันแพงมาก แต่คุณน่าจะสามารถใส่ไอตัว Shadow คุณเพิ่มได้อีก สาม ตัว นี่ ใช่จริงด้วย ผมมองว่า game pass อันนี้น่าจะช่วยเราได้แบบเยอะมากที่สุดละ ถ้าเกิดเรามีมากขนาดนี้ ผมอยากจะรู้ว่ามันจะทำให้เกมของผมนั้นง่ายเพิ่มขึ้นหรือเปล่า น่าจะ ใช่ น่าจะ โอเค ดูเหมือนว่าผมจะมี trick เล็กน้อยนะครับ trick ของเราก็คือการหาตัวที่มันเอ่อเวลน้อยๆคุณผู้ชม ถ้าตัวไหนเวลน้อยๆนะครับ เลือดมันจะน้อยตาม อย่างไอตัวเนี้ยที่ผมไปจับได้มันอยู่ที่เวลเวลเท่าไหร่เวลหนึ่งเดี๋ยวเราไปอัพเวลทีหลังไง ตอนนี้คือเราเอาตีง่ายตีสะดวกเข้าไว้ก่อน นี่เห็นไหมเนี่ยแม่งเวลหนึ่งมันตีง่าย <laughs> เราก็หลอยตัวเวลน้อยๆเอาละกัน เดี๋ยวเราไปอัพเวลเองคุณผู้ชมแม่งไม่ไหวว่ะเกมนี้เอาล่ะเจ้าหัวตั้งแอนเดอร์สได้โปรด จงเข้าร่วม my team อ๋อกูอยากจะเก็บให้มันจบจบเนี่ย แม่งเอ้ย เออ โอ้กว่าจะได้แต่ละตัว rank ดีนะครับ damage อ๋อไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่เลยว่ะ แต่ผมมองว่าเขาน่าจะมี potential สูงนะครับ เพราะว่าตัวเขานั้นเอ่อยังเวลน้อยอยู่ ถ้าเกิดเวลเยอะผมมองว่าเขาน่าจะ damage เยอะ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันตัวอะไรวะเนี่ยเป็นเป็นไอ้มดแดงอ่ะเดี๋ยวกูไม่สนแล้วนะ กูกูแม่งจะฆ่าไอ้มดแดงละเอาล่ะสถานที่ต่อไปผมว่าผมไปเกาะนารูโตะดีกว่าว่ะ นะครับ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่การที่ผมจะไปยังเกาะต่อไปคือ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 ผมต้องเสียเงินกับอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ เออคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องเชื่อผมนะเว้ยผมเออไปฟาร์มมาจนผมได้เงินหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วผมไม่ได้เติม ผมฟาร์มจนผมได้เงินนะครับแล้วผมกำลังจะเอาไปซื้อเรือใหม่นะนี่นี่นี่เรือนี้เรือลูฟี่ ตัวฉันกำลังจะเดินทางไปยังดินแดนแห่งใหม่ พื้นที่โคโนฮะ แม่งเกมนี้เอามารวมยำกันมั่วเลยคุณผู้ชม เกมนี้รวมยำกันมั่วเลยรู้ว่าผมควรไปเกาะวันพีซดี เฮ้ย วันพีซมีอยู่จริง แต่นารูโตะก็มีอยู่จริง ถามว่าทำไมผมถึงต้องมาที่แห่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเอ่อดูเรียงตาม index นี่เห็นไหม อันต่อไปมันน่าจะเป็นสถานที่ของนารูโตะ ตามหลักการแล้วเจ้าพวกนี้ควรที่จะมีเลือดน้อยนะครับ และตัวผมสามารถที่จะไปบวกกับเขาได้เลย เดี๋ยวดูก่อนเลือดเขามีเยอะไหม ตากูโอ้โห แต่ละตัว เลือด ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านเลย โอ้ my god เพียว suffering สิบเก้าล้าน โอโรจิมารุ เท่าไหร่นะ แปดสิบแปด เอ่อ ถามหน่อยครับ ใครคนไหนเลือดน้อยที่สุด โอ้โห เจ้าหมอนี่ก็ยังลำบากอยู่เลยคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าเขาไปฟาร์มเกาะไหนมาแล้วบ้าง แต่แม้แต่เจ้าหมอนั่นยังลำบากเลยแล้วกูล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว Snake Man เลือดหนึ่งแสนโอเค โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะฟาร์มจากไอโอโรจิมารุตรงนี้ได้ หมายความว่าไงผมต้องเอ่อชวนเขาเข้าตี้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าเลือดหนึ่งแสนนะผมยังพอตีไหวเว้ย เรียบร้อย ชวนเขาตี เยี่ยม damage นายเท่าไหร่นะเพื่อน หกสิบสี่ ถือว่าใช้ได้ เมื่อเทียบกับเลเวลที่แกมีถือว่าใช้ได้เลย ดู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  เจ้าพวกนี้มันแค่แบบเวลหกเนี่ย บางทีผมอาจจะต้องแบบเอาโอโรจิมารุแบบเยอะๆนะครับ แล้วเราก็ทำการเอ่ออัพเวลเขาให้มันสูงๆ เราถึงจะไปตีซากุระได้ ตอนนี้ผมมีโอโรจิมารุสามตัวแล้วนะครับ ตาม playbook ผมควรที่จะตีซากุระได้ง่ายขึ้น นี่นี่นี่ตัวนี้เลือดไม่ถึงล้านอะไรมึงโดนโจมตีละ Oh my god Oh my god เออโอเคนะครับ จู่ๆมันมีใครไม่รู้ที่แบบเวลสูงมากๆก็ผมเขาใช้หมาป่าเดียวดายของเขาแม่งไล่ตีซากุระกูนะครับ แล้วผมก็กด E แล้วผมก็ได้ซากุระมาเลย damage ร้อยยี่สิบสอง Oh my god เจอแบบนี้แม่งท้อชิบหายคุณผู้ชม ผมเล่นเกมนี้ไปหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วนี่ขนาดกูเติมกูแม่งยังรู้สึกเหมือนกับว่าผมยังเล่นไปยังไม่ไปถึงไหนเลยอะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เอ่อเล่นเพลินๆ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องมีเวลาเยอะด้วย ในการนั่งรอนั่งฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย